อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ตรงและชัดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ประสบการณ์อันโหดร้ายนะ
โหดร้ายมากๆจริงๆ
ทุกวันยังจำได้
โอ๊ย คุณผู้ชมเราไม่อยากให้คุณผู้ชมเป็นอย่างเคสที่ <laughs> พี่ไก่เล่ามาทุกๆคนนะคะอยากให้จะลองย้อนไปก้มลงดูสักนิดนึงหรือว่าแบบพอเจอสิ่งที่มันแบบไม่น่าพึงประสงค์ก็อยากจะให้หานะคะแบบผลิตภัณฑ์ดีๆมากินให้ร่างกายมันโอเคดีกว่าเนอะไม่งั้นผู้ชายอาจจะหนีไปได้เนอะ
นะ นะคะและอีกที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่ก็อาจารย์เพื่อนได้บอกไปนะคะว่าบางคนเนี่ยบ่รู้ว่าเจ้าของมีฉะนั้นมือนี้คุณมั่นใจแล้วหรือบ่ว่าของคุณบ่มีก็ควรที่จะดูแลนะคะไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะบ่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะผู้ชายหนีหายไปเลยบ่ต้องสงสัยว่าเกิดหยังขึ้นเพราะอันนี้ยังแน่นอนฉะนั้นถ้ามือนี้คุณเริ่มต้นนะคะดูแลเจ้าของดูแลน้องเจ้าของนะคะง่ายๆเพียงแค่1
ค่ะ
เม็ดก่อนนอนเท่านั้นสำหรับนะคะสินเรียของเขาคุณก็มีผิวพรรณที่สดใสภายในที่สะอาดไร้กลิ่นอันพึงประสงค์อย่างแน่นอน
ใช่ ใช่เขาบอกว่าแค่10วันก็เห็นผลแล้วนะคะเจ้าของเป็นผู้รับประกันเลยแล้วทั้งพี่ติ๊กและน้องนัทก็รับประกันอีกเช่นกันค่ะคุณผู้ชมว่าผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยจะคุ้มค่ากับเงินที่คุณเสียไปอย่างแน่นอนเลยค่ะแล้วก็อาจารย์ไก่ยังอยู่กับเราช่วงหน้านะคะกับเพียวไร้พารวยคุณผู้ชมต้องติดตามให้ดีๆเลยค่ะพบกันค่ะ
ค่ะ
ที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่1แผงเท่านั้นรอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็น10กว่าวันจะเหลือแค่เพียง5วันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะอกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี้ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง 20 เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 0860458118 หรือ 0860458448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วงเพียวไลฟ์พารวย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกันยังอยู่กับเฮาทั้ง3คนในช่วงค่ะเพียวไหลพารวยนั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นช่วงเราจะมาแนะนำนะคะธุรกิจเครือข่ายในฝันของหลายๆท่านเพื่อที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งอย่างที่เขาทราบกันว่านะคะอาจารย์เนี่ยเป็นทั้งครูเพลงนะคะเป็นทั้งนะคะอาจารย์ที่เกี่ยวกับการพยากรณ์เป็นทั้งนักร้องดีเจนะคะเป็นอย่างถึงมีความสนใจเกี่ยวกับงานเครือข่ายนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เขามาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะทำไมถึงอาจารย์ถึงมารู้จักกับธุรกิจเครือข่ายกับเพียวไลแล้วก็สนใจเป็นอย่างมากค่ะพอได้ข่าวว่าแบบว่า ได้ร่วมทำธุรกิจเครือข่ายมากับหลาย ๆ ที่เหมือนกันใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมารู้จักกับเพียวไลท์เมื่อไม่นาน
ค่ะ
นะฮะพอมารู้จักเนี่ยก่อนอื่นเลยไม่ได้ประทับใจอะไรเลย
ค่ะ
ประทับใจในตัวสินค้า เพราะว่าเราผ่านธุรกิจเครือข่ายมาเยอะมากไม่รู้จะเป็นโอ้โหตั้งแต่
อ๋อ
A B จนถึง Z นะเชิญเข้าไปเสร็จปั๊บ
<laughs> ทุกตัวแล้ว
ทุกบริษัทเราไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยเขาหลอกเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นการที่แบบมันเวอร์
อืม
ค่ะ
เกินไปว่าเฮ้ยทำธุรกิจเนี่ยบางคนบอกว่าจะต้องบอกว่าเฮ้ย ทำแค่ไม่เกิน3 เดือนคุณมีรถขี่ได้เลยป้ายแดงได้เลยแต่ทีนี้พอเราเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยไปหลงผิดอยู่
อืม
ในตรงนั้นแล้ววันนั้นได้มีโอกาสได้คุยกับท่านประธานบริษัททั้งคู่เลยนะฮะทั้งคุณทิพย์คุณกัน
ค่ะ
ประทับใจครั้งแรกเลยที่ประทับใจเพียวไลท์ก็คือนั่นคือกาแฟ
ค่ะ อืม
กล้าพูดได้ตอนนี้ได้เลยว่าอร่อยที่สุดในโลก เพราะว่ากินแล้ว
กาแฟเพริคอปค่ะ
รสชาติกลมกล่อมแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย
ค่ะ
นะฮะไปที่อื่นเนี่ยเราจะได้แต่แบบว่า ไปกินมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ากินกาแฟที่นี่นะฮะทั้งปริมาณทั้งรสชาติทั้งคุณค่าสุดยอด
อืม ค่ะ
ประการที่สอง นะหลังจากที่เฮ้ยประทับใจในตัวกาแฟแล้วท่านก็ยังไม่ได้บอกนะท่านยัง
อ่ะโชว์ก่อน
ตัวนี้ตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะฮะ ท่านก็ยังไม่ชวนเรามาทำอีก
ค่ะ
ท่านก็บอกเอาไปลองทาน ทานเสร็จปั๊บรู้สึกชอบสองเป็นคนที่เดินทางสายกลางก็คือ เป็นสายธรรมะเหมือนกัน
อื
ชอบนั่งสมาธิชอบสวดมนต์
ม
นะประการที่สาม พอเห็นแผนการตลาดรู้สึกชอบ
ค่ะ
เพราะว่าเราผ่านมาเยอะ เจอแต่ไบนารี่จับคู่ไปคู่มาคู่ไปคู่มาไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายมันเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่ ตรงจุดนี้ถือว่าสุดยอด
อืม
แผนการตลาดเนี่ยตั้งแต่เคยเห็นมาตรงนี้ดีเพราะยังไม่เคยตัดสินใจเลยว่าเราจะทำกับคนนู้นคนนี้ไม่เคยตัดสินใจ
ค่ะ
อืม
ใช่เพราะหลายคนก็คิดว่าการทำธุรกิจแบบเครือข่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ยากเนอะจับต้องได้ยากแต่คืออันนี้อาจารย์ช่วย confirm กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าการทำธุรกิจกับ Pure Life เนี่ย ง่ายแล้วก็ประสบผลสำเร็จจริง
ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะธุรกิจเนี่ย คนที่จะประสบผลสำเร็จได้ นะฮะหนึ่ง ความพยายาม
ๆค่ะ
สองต้องมีสติ นะคุณต้องรู้จักมีสติในการคิดว่าเฮ้ยคุณที่มันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อไปหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเห็นเขาเขียนแผนอย่างนี้เขารวยอย่างนี้คนอย่างนี้คุณกลับไปดูที่บ้านเขาสิไอ้คนที่บอกคุณว่ารวยแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อืม
เป็นไง
กินมาม่าอยู่ก็ได้
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามพินิจ
ค่ะ
คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรและตอนนี้ที่เพียวไลท์เนี่ยเรากล้าพูดในตอนนี้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของสินค้าเขาสุดยอด
อืม
นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น คุณภาพของสินค้านี่
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะโดยเฉพาะเมื่อสักครู่ที่เราอัดไปใช่ไหมตัวซินเดีย
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงลองแล้วจะมาบอก
ก็คือ <laughs> คืออาจารย์ไก่คิดว่าแบบราคาแล้วก็คุณภาพของผลิตภัณฑ์จากเพียวไลฟ์เนี่ยสมดุลกันใช่ไหมคะแบบมีคุณภาพ
ครับ ครับสมดุลเป็นการที่ไม่หลอกลวงผู้บริโภค
ใช
นะแล้วก็ที่สำคัญมีอย.
่
อืมแม่
ก็คือ
แล้วค่ะ
ปลอดภัยได้มาตรฐานแล้ว สินค้ากว่าจะเกิดมาแต่ละตัวเนี่ยก็คือ ท่านผู้บริหารของเราทั้งสองคนก็คือวิจัยกันมานานมากๆเลย
กินก่อนนะคะก็คือว่าเจ้าของบริษัทกินก่อนกระทาบอดีตายกระตายก้อนหมูและบางสันเนาะนะคะเพิ่นเผาอยู่เป็นประจำนะคะและอีกอย่างก็คือว่าที่นี่บ่เคยมาขายฝันบ่เคยบอกว่าคุณเข้ามาปุ๊บนะคุณในเงินอีก2
ใช่ ใช่
เดือนข้างหน้าในเงินแสนแน่นอนบ่มีที่นี่นะคะประธานบริษัทบอกอยู่เสมอค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคุณจะได้เงินแสนเงินล้านก็ต่อเมื่อคุณตั้งใจเฮ็ดเราได้แน่นอนบ่มีการมาขายฝันบ่มีการมาหลอกใส่บ่มีการมาโกหกใดๆทั้งสิ้นนี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮานะคะประทับใจและหลงรักเพียวไหลนั่นเองแม่นบ่
<laughs> ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะอาจารย์คะ
ใช
นะตั้ง่แต่กิริยามารยาทตั้งโอ้ให้เกียรตินะฮะท่านประธานกับ ทั้งสองท่านเนี่ยให้เกียรติกับคนที่เข้ามาทุกคน
ค่ะ
ถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนนะฮะประทับใจมากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไปที่อื่นเนี่ยเฮ้ยแกลาออกมาจากบริษัทนี้สิแล้วมาทำกับฉันรับรองคุณรวยแน่นอน
อ
แต่ผลสืรุปแล้วทำไปทำมามันก็เหลวเปลวกันทั้งคู่
ม ค่ะ
นะฮะทำมาสมัยก่อนจะฮิตกันมากธุรกิจเครือข่ายเนี่ยโอ้โหตอนเย็นเลิกงานมานะจับกลุ่มกันไปไปฟัง
คน เยอะค่ะ
อืมนะ
เคยเจอแม้กระทั่งที่บอกว่าพี่ช่วยตัดสินใจแทนหนูหน่อยบอกทำไมอ่ะหนูไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยหนูอยากจะไปทำงานตรงเนี้ยพอพาเราไปถึงโอ้โหเข้าห้องเทรนนิ่งเลยครับ
อืม
เคยเจอแม้กระทั่งขนาดนั้นจนแบบว่าเฮ้ยเขาบอกว่าธุรกิจ เครือข่ายเนี่ยเสียเพื่อนก็เยอะ
ใช่ใช่
โทรมาย้ำอยู่นั่นอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วฉันจะถึงฉันจะไปรับเธอฉันจะพาไปดูงานอย่างงู้นอย่างนี้
อันนี้
แม่นนะเคยได้ยินมาพอสมควรเช่นเดียวกันแต่ว่าสำหรับนะคะเพียวไลเขาให้อิสรภาพกับทุกคนเลยนะคะบ่จำเป็นต้องมาบริษัททุกมือจนเสียการเสียงานประจำที่เขาเฮ็ดไปนะคะบ่บังคับบ่กดดันใดๆทั้งสิ้นสินค้ามีคุณภาพราคานะคะเป็นที่จับต้องได้บ่แพงมากเกินไปนั่นเองค่ะ
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ
และยังมีนะคะสื่อในการสนับสนุนเยอะแยะมากมายบ่ว่าจะเป็นช่อง INTV หรือว่าทีวีดีนี่รายการเพียวไลสวยรวยเสน่ห์ของเขา
ใช
นะคะที่ออกอากาศตลอดทั้งวันเลยมียิงสปอร์ตอยู่เสมอนะคะ80
่
รอบต่อมือนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ จะบอกเลยว่าความมั่นคงของ Pure Life นะคะเปิดมาทั้งหมด 9 ปีด้วยกันค่ะ ผู้บริหารเนี่ยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจเครือข่ายมาแล้วมากกว่า 20 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห
รับรองว่ามั่นใจได้เลย อย่างต่อไปเคย องค์กรใหม่ก็คือจากที่ผ่านมาประสบการณ์เรื่องแบบว่าน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าคือกิจการก็ยังดำเนินต่อไปแล้วเรื่องโบนัสหรือเรื่องผลตอบแทนหรือเรื่องการจ่ายค่าคอมมิชชั่นต่างๆรับรองว่าตรงเวลาแล้วก็ผลตอบแทนคุ้มค่ามากจริงๆอืม
ก็คือว่าเปิดมา 8-9 ปีบ่เคยมีปัญหาเรื่องเงินทองจ่ายตรงเวลาตลอดนั่นเองค่ะฉะนั้นไว้ใจ่ได้ค่ะและมื้อนี้ค่ะผู้ใดที่อยากร่วมธุรกิจนะคะหรือว่าอยากโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ไก่อาจารย์คะซอยบอก
ใช
ครับต้องรีบตัดสินใจนะฮะวันนี้ยังไม่สายเกินไปที่พวกท่านจะมาร่วมธุรกิจเพียวไลฟ์กับพวกเรานะฮะสนใจนะฮะอยากคุยกับไก่พีรวิทย์นะอยากจะถามเรื่องปัญหา
เบอร์จังหน่อยนะคะ
ส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพโทรมานะฮะ 083 300 4333 083 300 4333 รับรองนะฮะได้คุยกันทุกสาย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วรายการของเรานะคะก็ยังเปิดโอกาสนะคะให้กับผู้ทีมงานนะคะที่อยากจะมาพูดคุยกับเรานะคะเหมือนอาจารย์ไก่นะคะก็สามารถเข้ามาร่วมรายการของเราได้นะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจ่ายไปนะ92ล้าน3แสนบาท
ต่อปีเกือบ
ต่อปี
นั่น
100 ล้านนะคุณผู้ชมกับการโปรโมทของเพียวไลฟ์ทุกอย่างเลย
แม่นแล้วนะคะ ฉะนั้นไว้ใจได้ค่ะว่าอีกเบอร์โดนะคะ กระแสของเขานี่บูมแน่นอนนะคะและทุกท่านสามารถมานั่งหมองนี้ได้โดยที่บ่ต้องเสียเงินนั่นเองค่ะและ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
มื้อนี้จังใดต้องขอขอบคุณค่ะอาจารย์ไก่ค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ไก่มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับ
หวังว่าจะได้เจอกันอีกเนอะประสบการณ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอนเลยคุณผู้ชม
โอ้ยเอา แบบว่าพิธีกรไปบ่เป็นนะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้นะคะเพียวไร้สวยรวยเสน่ห์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ทุกๆวันเวลานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ